เนี่ยครับเรามาทดสอบนะครับการถ่ายวิดีโอแบบ เลนส์ซูมนะครับตอนนี้เราก็ใช้เป็นเลนส์วายของ S21 Ultra นะครับที่ 0.6 เนาะ อันนี้คือคูณ 1 นะครับ คูณ 3 คูณ 10 นะครับแล้วเราก็สามารถคูณได้ถึง 20 นะครับเห็นไหมฮะ มาแล้วไหลมาแล้ว ใกล้ถึงแล้ว วู้